ดูที่คราวนี้สลัดไม่ให้กูทำเพี้ยอะไรอีก
เรา
มันไม่มึงหั่นมะเขือเทศไงไอ้เหี้ย
อ่านมะเขือเทศวะ
ทำไมมึงหั่นมะเขือเทศไงไอ้สัตว์เนี่ย
เย้ยสวัสดีทุกคน
โอ้มาแล้ว
มีแค่ยิบนี่หว่า
กูยังอยู่เจ้าของร้านอยู่เจ้าของร้าน
ไอ้ไอ้โอ่งมันอยู่
เจ้าของร้านเป็นคนเสิร์ฟ
เออ
พี่เต้
เต
ไอ้สัตว์ไหนวะ
ไปเต้
พี่เต้
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยพี่กูคามุย
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งเหลือแต่เดียวเอ้าไอ้
นี่มันคืออะไรวะเนี่ย
เอ้า
เหี้ยแม่งหายไอ้เหี้ย
เอ้า มันหายไอ้
แม่งเอ้ยหมดแล้วไอ้สัตว์อะไรวะไอ้เหี้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
ของไม่อยู่นะไอ้เหี้ยนี่หาย
ไปหยิบอะไรมา อ๋อสเต็ก
ทำไมทำไมมันหายไวอ่ะ
เออทำไมมันหายอ่ะ
อะไรนะ
เออ
สลัดสลัดไปไหนวะ
หาย ไม่ไม่ไม่ว่ายังอยู่นะแต่
เออ
เฮ้ย
เวลยังอยู่ของหลังร้านก็ยังอยู่ไอ้แต่ไอ้นี่เป็น
เฮ้ยแต่เมนูหายอ่ะ
แต่ที่สถานที่ที่เปิดร้านอาจจะแตกไปเลยก็ได้เฮ้ยผมบอกเลยเมื่อกี้นะพี่หายไปไหนวะพี่นี่มันไม่
หลับ
activate เลยอะพี่
เออ อยู่ๆพี่ก็คามุยไปอ่ะ
ไอ้นี่มันคืออะไรมันมันคือ save เหรอไอ้
เอ อ
เป็นคนเป็นคนไปแต่งตัวแต่งตัวไอ้เหี้ยคนเสิร์ฟกูเนี่ย
checkpoint เหรอ
เอาอะไรดีวะเนี่ยพี่เปิดร้านสลัดไม่ได้แล้วพี่เรากลับไปเปิดเราคราวนี้เราอาจจะต้องกลับไปเปิดร้านสเต็กว่ะ
กลับเวลาสเต็กเหมือนเดิมเนี่ย
เราอาจจะต้องกลับไปเปิดร้านสเต็กเหมือนเดิมเว้ย
เปิดที่ไหนดีเรายังไม่เคยเข้าเมืองเลยปะ
เออเปิดร้านสเต็กในเมืองดีกว่า
เรายังไม่เคยเข้าเมืองเลย
คู่แข่งเยอะ
ลองลองร้านในเมืองดิ
ร้านเปิดร้านสเต็กเนี่ยห้องครัวต้องใหญ่และอันเนี้ยอันไหนดีอะ
อ่า อันไหนอ่ะ
เอ้ยผีหลอก
พี่เดี๋ยวไหนดี
พี่หลอก
พี่อันไหนดีเปิดร้านสเต็ก
อันไหนดีพี่
อันเนี้ย
สเต็ก
ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นอะไรไอ้เหี้ย
ซ้ายกลางขวาพี่ พี่เลือกเลย เอาไหน
เอาขวาไปเลย
ขวา
เฮียเดี๋ยว
ขวามันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ให้แม่งให้เขาให้แม่งกินข้าง
เหี้ย
ที่ไม่มีอะไรไอ้เหี้ย
ใน
มึงไอ้เหี้ยร้านสเต็กที่เดียวพี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งควรไปร้านกาแฟพี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ควรไปร้านกาแฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นี่ควรไปร้านกาแฟเลย
ให้ลูกค้าแม่งเข้าไปกินข้างในอ่ะไอ้ขวา
ไอ้เหี้ยอ๋อมาเปิดมาอ๋อน่าเป็น reception เนี่ยแต่ว่าเอ้ยคือคนรับแขกพวกเราเปิดเข้ามาอีกทีนึงเป็นโต๊ะเรียงกันเชฟทำอาหารอยู่ไหนทุย
จริงมันมันก็ได้นะเพราะประตูมันชิดกันอยู่ตรงนั้นเลยอะ
ผมอยากได้ซ้ายสุดอ่ะผมว่าซ้ายสุดอ่ะโอเคเว้ย
ซ้าย
อืมผมว่าซ้ายสุดโอเค
แต่ซ้ายกูว่า
เออ น่าสนนะซ้าย
อ่า มันก็ได้แต่ว่าครัวมันจะแคบไปหน่อย
อืม
ร้านมันแคบคนมันแคบ
อยู่กันสองคนน่าน่าจะไอ้นี้
อันนี้คนเยอะอยู่กันสองคนน่าจะไอ้นี่
อ่า ไม่ก็ลอง รอก่อนก็ได้
มึงก็ย่างเนื้อคนเดียวไง
แล้ว
เดี๋ยวไม่ไหวอะดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ก็มีให้กูทำสลัดให้เราเหี้ยดิ
<laughs> เข้ามาพี่เข้ามา เข้ามาพี่อย่าลีลาพี่
เอาอะไรเป็นเพิ่มไหม
พี่
มาถึงอัปเกรดได้เลยเหรอ
โอเคเลยเหรอจะเอาเกียรติเหี้ยเลยนะ
เครื่องล้างจานไงไอ้เหี้ย
ไม่จ่ายเลย
วางสีเหี้ย
<laughs> ไม่วางวะ
วางสีสัตว์
เอาไอ้เอาอะไร
หรือวางไม่ได้หรือว่ากูต้องมามาอัปเกรดอย่างนี้ไว้เหี้ย
เอาเก็บตรงนั้นเหรอ
น่าใช่เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิ
มันบอกให้คอมไบอ่ะไอ้มันไม่ขึ้นวางไง
วางวางได้ไหม
เอาไปอย่างเงี้ย
เอาไป
เอาไปอย่างเงี้ยเอาไปอย่างเงี้ยกูถืออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยกูถืออย่างเงี้ยแหละไป
ถือ ถือไว้อย่างนั้นนะ อ่า ไป
มึงเข้ามาไอ้เหี้ย
ดัน
ทำไมวะอ้าวไม่ได้วะทำไมวะมันถือ
มึงถือของอยู่มั้งเนี่ย
ถือของไม่ได้
อะไรวะอะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย แย่ว่ะ
<laughs> ไม่ให้เลย
เอ้ยไอ้สัตว์ถืออะไรก็ไม่ได้นี่ไงโอ้โหร้านเอ้ยดูดีเนี่ยร้านสเต็กเนี่ย
เอ้ยโอเคโอเคอยู่มั้งเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้
ไม่เลวไม่เลวเว้ยพี่
เฮ้ยใช้ได
เอ
้
เราจะเอาโต๊ะไงเรารับสามไหมพี่
อ่ามี
เรารับโต๊ะเปิดสี่แม่งเลยไหมเปิดสี่แม่งเลยไหมพี่
เอา
อ้าว
เอ๊ะ
เอาออกก่อนไปวางทับประตูประตูหาย
ไอ้ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูนี้ก็ปิดตายไปเลยเนี่ยคนข้างในก็ข้างใน
โอ้โห โอบล้างล้างล้างจาน
ฮะ
ไม่เดี๋ยวจะเอาของมายัดเดี๋ยวจะเอาของไป
ทีวีวีเลยไอ้เหี้ย
นี่ไง
พวกนี้มายัดไงเดี๋ยวไอ้เย็นพีเอไอมันต้องไอ้นี่ไง
ตรงนี้ ผมวางไว้ตรงนี้เลย
มันจะปิดตายก็ได้
มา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 
เอาเดินเดินยังไงดีวะพี่เดี๋ยว เราไงดีวะเราเอ้ยเช่ไม่อยากให้ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยที่
ไอชิดริมไปแหละ
ที่มันอย่างเหี้ย
เอาไว้ตรงนี้
เอาสาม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 เอา
เลยแบบแม่งแคบอ่ะ
จานก็
สามไหม สามไหมพี่
แต่จานมันในเกินไปดิ
อย่างนี้เนี่ย นี่ไงเออเดินเนี่ยไหม
อืม
โอ้โอ้
ร้านสเต็กสามที่
มันมีแค่สองอยู่ไม่ใช่เหรอรอรอขยับค่อยขยับอะ
มันก็ขยับที่หลัง เนี่ย
จัดจัดจัดร้านก่อนจัดร้านก่อน
ถูก ปกตินี่สาม
เอา
เอา
กูขอโทษกูขอโทษ
ว่ามีที่ล้างจานเอ้า
อ่ะ
เอาหยิบหยิบ
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่
อบล้างจานเสร็จแล้วก็หยิบใส่ใส่นี่เลย
โอเคแล้วแล้วมึงจะเอามาวางตรงนี้ใช่ไหม
หมุนน้ำเหี้ยเลยพี่
อืม อ่า หยิบใส่ใส่ไอ้นี่มาเลยไอ้ที่วางจานอ่ะ
ไม่มึงจะมาพักเนื้อไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เออจะพักเนื้อไว้ตรงนี้
แล้ววางมันเนื้อเปล่าๆไว้ตรงนี้ ตรงไหนซ้ายขวา ตรงนี้หยิบจับ
เดินหาได้ปะถือดิ
ไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผ่านได้เดี๋ยวผ่านได้ดิ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
พี่ไอ้แต่
เดี๋ยวผ่านได้ ได้อยู่
เอาของกูดีอ่ะ
หยิบไปตรงนั้นทำไม
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่เฮ้ยหรือว่าเราจะเพิ่มพื้นที่ครัวให้ไอวะไอไอต้องเดิน
เดี๋ยว เอามา
เพิ่มพื้นที่ครัวให้ไอไง
แล้วมันจะวางยังไง
มันก็ได้นะ ถ้ามึงจะเอาไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
มันก็ได้อยู่นะถ้าถ้ามึงจะเพิ่มพื้นที่กู
ก็ได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ย
เออ
นี่แต่เราเดินยากกว่าพี่เมียว
ล็อกชิบหาย
เราลำบากกันเองนี่ไงเออโอเคอย่างนี้แหละ
เออได้ได้ได้
ใช่ไหม ไปโอ้โหลูกค้าฝนตกวันนี้ฝนตก
อืม วันนี้ฝนตกใจเย็นนะเยี่ยม
เออกินอะไรวะ
อ่ะกูอ่ะกูเผื่อแล้ว
ลูกค้าครับลูกค้ามาที่นี่จะมากินเลยครับสเต็กใช่ไหมครับเร็วดันเร็วดัน
ดูมันดูมันว่าง
เร็วดัน เร็วดันแล
แล้วมึงจะหมุนทำไมวะ
จาน
จานเร็วดันข้างนอกรอแล้วข้างนอกเปียกฝน แล เออไปไอ้เหี้ยเด็กล้างจานไอ้สัส
โอ้โอ้
ไอ้สัส
โอ้
กินอะไรครับกินอะไรครับ
สิงอยู่โคตรไก่
เอาแลหนึ่งมีเดียมหนึ่ง
กูซิงอยู่มันอยู่ไกลว่ะ
หนึ่งมีเดียมหนึ่ง แลหนึ่งมีเดียมหนึ่ง
โอ้ยกูติดตู้เย็นไอ้
แลหนึ่งมีเดียมหนึ่ง
มึงเห็นไหมล่ะไอ้มึงตายแล้วมึงอยู่ที่ไหนเหี้ยมึงนี่เลยนะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแลหนึ่งแลหนึ่ง
แป๊บแป๊บนึงนะไอ้พนักงานเสิร์ฟแม่งเร่งจังเลยวะ
หนึ่ง
โอ้ย
แลหนึ่ง
ล้างสิเว้ย
สั่งอะไรคุณลูกค้า นะสเต็ก
ไอ้มาวางวางไว้ก็ได้เดี๋ยวล้างเอง
medium
โอ้โอ้
สเต็ก แหมแหมโอ้กำไรดีจริงๆไอ้กูจะชอบจริงๆเลยเนี่ยร้านสเต็กเนี่ย
สุด สุดยอดเลย
แม่งเอ้ยไอ้ยี่พี่เหมือนสมัยที่เราจะเปิดร้านกาแฟเลย
โอ้ สมัยเปิดร้านกาแฟ
โอ้โหไอ้เหี้ยร้าน
ไอ้กูว่า
สามสิบบาท
กูว่านะไอ้
เนี่ย dining table sink sink
ย้ายตู้เย็นไป
เคาน์เตอร์ซื้อไม่ได้อะซื้อไม่พอไอ้เหี้ยครับสี่
เอ้ยไม่พอไอ้เหี้ย
ตังค์
บาท
ไอ้ไอ้
ยังไม่พอ
กูจะเก็บกูจะเก็บ
กูว่า
dessert หรือกูจะเก็บ sink ดีไหมเนี่ย
ไอ้กูว่า
เก็บ dessert
ย้ายตู้เย็นไหม
หึ
กูจะเก็บ dessert
กูว่าจะตู้เย็นตู้เย็นแม่ง
ย้ายตู้เย็นเถอะ
dessert
นี่มึงบังมองไม่เห็นเนี่ย
เก็บ dessert ดีเก็บ dessert ดีกว่าเดี๋ยวไม่พอ
เอาไว้ตรงไหนก่อน
ไม่ต้องตรงนี้
ไหน
นี่ต้องตู้เย็นอ่ะ
หรือไอ้ไอ้ย่างอย่างเดียวแล้วไอ้โอวิ่งเป็นเด็กวิ่งอย่างนี้เงี้ย
ได้บอกกูก็ย่างคนเดียวอยู่ไรเงี้ย
เด็กวิ่งเด็กวิ่งจาน เด็กวิ่งจานไงไอ้โอเด็กวิ่งจานอาจจะต้อง
ใช่
spam spam เคาน์เตอร์เปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วเอาจานวางแม่งเคาน์เตอร์อย่างเดียวไอ้เงี้ย
ไม่จริงๆจานจานมึงวางไว้นี่เลยก็ได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ไอ้มันเอา
มีจานไว้นี่เลยเพราะกูหยิบสติ๊กมาจับหยิบจานได้เลย
ใช่แต่ประเด็นคือมันจะมีบางครั้งที่วางปุ๊บมันจะไม่เข้ามือมึงไง
มันจะไม่ไม่ไม่เปลืองพื้นที่ไอ้เหี้ย
ไป
อืม
สวัสดีครับลูกค้าครับที่ว่างนะครับวันนี้ฝนตกนะครับลูกค้า
ครับผมอาจจะเปียกๆหน่อยนะฮะ
เก่งหน่อยนะครับเดี๋ยวเร็วสเต็ก medium
กูรอไปตรงนี้เลยอะ
อ้าว
อะไรยิ้ม
เขียนไปเดียวสอง
อย่าเพิ่งเรียกเพิ่มยิ้ม
แล
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แลนั่นแล medium มา
จานจาน
เอาไป
แลแลอีกอันหนึ่ง
แหล่เหี้ย
เจ็ดปืนเจ็ดปืนเจ็ดปืนนี่
เออกูชอบท่าล้างจานเกมนี้จริงๆเลย
ไอ้เหี้ย medium กับ well done medium well done
เดี๋ยวดันไป
Medium well done
well done
พื้นเลอะ เช็ดแป๊บเฮ้ยพื้นเลอะเอาจานมาเอาอย่าเพิ่งเช็ดพื้นล้างจานก่อน เช็ดพื้นครับเช็ดพื้น เช็ดเช็ดพื้นเช็ดสิวะ
เอ้ยกู กูครบใช่ไหมโอเค
เออเออถูกแล้ว
medium medium ที่หนึ่ง
มีเดียม
medium ที่หนึ่ง medium medium กันหนึ่ง
สอง
เช็ดพื้นเช็ดพื้นโอเค
เย่
แล้วพื้นข้างใน
ไปข้างใน
เจ็บ
มันยังมันยังมันยังจะเลอะได้นะข้างในนั่นนะ
ไอ้เหี้ยได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วกูมีตังค์แหละไอ้เหี้ย
พี่ตีไปไหนอะพี่ตีไปไหน
ผีหลอกวิญญาณหลอนมาได้ dessert ได้แล้วเหี้ยเอาเตอร์แม่งซื้อเหี้ยไปต่อได้ไหวอ่ะหมดแล้ว
สิงสิงไปเอาสิงใส่ไป
ซิงค์ไม่มีซิงใส่ไปเออซิงใส่ซิงใส่
นี่ไง
ทิ้งใส่ไว้
แจมใส่
อ๋อ
อ่ะ
ใส่ทีอ่ะเออ
ไปโอ้
ต่อเลย
โต๊ะเพิ่มไหม
เอาเพิ่มเหรอเจอเพิ่มเหรอเจอเพิ่มเหรอ
จะเอาตัวเพิ่มเหรอพี่
เท่าไหร่ยี่สิบ
ก็ก็ได้ได้ก็ได้นะยี่สิบบาทมันก็ไม่ก็ไม่แย่นะพี่ว่าเอาไหม
สามโต๊ะกำลังดี
ได้นะได้นะ
สามโต๊ะกำลังดี
สามตัวเออ
เอาไปมุมโต๊ะนู่น แต่ไม่จะชนกันนี่กูรำคาญ ไป
Let's go
กินแป๊บหนึ่ง <laughs> กูคิดในวัตกรรมก่อน
อะไรกันปะ
เป็นอะไรวะไม่งดูไม่ออกเลย และ medium สอง
มีเดียม
Medium สอง
medium สอง medium สอง
Medium กับ well done
medium กับ well done medium well done medium well done
โอเคใช้ จานหมดไว้อะ
ไปครับผม
medium กับ well done
อ่ะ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 ชิบหายละ
ยังด้วยกัน
ชิบหายได้ แย่แล้วล้างจานก่อน
วาง <laughs> ตรงนี้แหละ
medium well done เดี๋ยวก่อน
เชฟครับ สุขอนามัยเชฟ
คืออะไรกูรู้จักไอ้เหี้ย
ได้แลหนึ่ง
แลหนึ่ง
แลหนึ่ง well done หนึ่ง well done หนึ่ง
ไอ้ไอ้อย่าแย่งจานกู โคตรเหี้ยเลย
หนึ่ง well done หนึ่งหนึ่ง well done หนึ่ง
เดี๋ยวล้างค้างไว้ด้วยนะ
well done มาก่อน well done ก่อนเร็ว
แลหนึ่ง
เออ
ไอ้นี่ไง ไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวพื้นที่เดี๋ยวพื้น
เดี๋ยวดันนะ
medium ด้วย
หนึ่ง
Medium
สอง เวดัน
ปึ๊บ
มีเดียม
ล้างจานครับล้างจาน
medium หนึ่งอัน rare หนึ่งอัน
Rare
มีเดียมเอาไป
กับ medium แล้วก็ medium
วางวางสิครับผม
Medium เอา rare ก่อน แล้วก็ medium
เอ้ยเชฟลงคอมแล้วว่ะเพื่อนไม่เดินเลยว่ะเชฟ
นี่จะไม่พื้นไปเลยว่าตาดีอะแปลก
เด็กน้ำเนี่ยนะเป็นไงลูกค้าสเต็กเราชุบฉ่ำมากนะครับกัดทีนี่พื้นเลยครับผม
อ้าวพี่ตี พี่ตีหยิบหยิบจานเริ่มไปสิ
medium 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 medium
Medium อีกจานหนึ่งสุดท้าย
หมุนทำไม เอา
แปดสิบบาทนั่นเนาะ
เอา ไอ้ไอ้อย่าบอดี้บอก
ลูกค้าเก็บจานไปด้วยลูกค้า
เก็บจาน
ไอ้ได้ปัญหาอะไรแล้วเมื่อกี้เราเจอปัญหาแล้ว
นั่นก็คือ
เราเจอปัญหาแล้วจานไม่พอ
ใช่จ่ายไม่พอไอ้อะ
จานไม่พอ
เออ ใช่
เพิ่มโต๊ะเดียวเฮียได้หกสิบ
อ๋อเพิ่ม ตัดสเต็กหั่นไอ้เพิ่มหั่นมานิดนึง
หั่นสเต็กเว้ย
ที่คัดใหม่ อ่าที่
เอาสเต็กหั่นก็ไม่เลวนะแต่มันต้องมีโต๊ะเพิ่มเอ้ยไม่ต้องเพิ่มโต๊ะเลยหรอกน่าจะหั่นได้อยู่
ไม่มันเป็นสติ๊กแบบหนา
เอาไปสิเอาติ๊กสติ๊กคัสสเต็กไม่
อ๋อ
ก็โอเคอยู่นะไม่ไม่ไม่
แย่เหรอ
อืม
น่าจะโอเคอะไร
เรามีเมนูใหม่นะฮะมาเสนอเสนอร้านเราขอดูนี่ก่อนเลยนี่เนื้ออ๋อแค่เนื้อท่อนแค่เนื้อ
แล้วนี่อะไร ฮอป
เนื้อเนื้อเนื้อท่อนใหญ่
ท่อน power sink
โอ้
เดี๋ยว
ล้างเร็วขึ้น
จะเอาล้างเร็วขึ้นไหมหรือจะอัปเกรดเป็นเครื่องล้างจานนะ
อืม
เอาจานเพิ่มไหม
ขอเคาน์เตอร์ขอขอเคาน์เตอร์กับไอ้นี่กันกับเตาเพิ่มกัน
นี่ เอาจานเอาจาน
เคาน์เตอร์กับเตา
เออจานใช่จานจานจานเพิ่มมัน
เพิ่มไหม
เออ จานเพิ่มด้วย
จานเพิ่มเนี่ยเคาน์เตอร์เพิ่มไฟเพิ่มพอไหมเนี่ยนี่สองสี่หกพอ
หกสิบอ๋อ
พอพอพอ
นี่อะไร
งั้นขอขอจานกันแล้วกัน
power sink
เพราะว่า sink มันคือล้างเร็วขึ้นแต่ผมกำลังคิดว่าผมจะอัปเกรด
โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาเตาด้วยนะ
เราเราจะเอาเราจะอัพต้องเอาไปอัพเพิ่มถ้าอย่างนั้นน่าจะลองเอาไปอัพเพิ่มแล้วผมลองอัพเพิ่มดูกัน
อัพไหม
เตา
ต่อจะเอาจะเอาเครื่องล้างจานอัตโนมัติใช่ไหมล่ะ
โหจานจานอันใหญ่ด้วย
เออ
เอาเคาน์เตอร์เพิ่มดีไหม
เคาน์เตอร์อ่ะ
ไว้ยี่สิบได้เนาะ
เออ ได้แหละ ได้แหละ
จะเอาไปวางนะมันมึงมึงจะมึงสามารถยิงนั่นได้เลยเหรอเฮ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
มึงกดถนัดแล้วนั่นแหละ
เฮ้ยไอไอไอไม่ใช่ละ
คือมึงกดถนัดแล้วนั่นแหละ
ไม่คือตรงตรงนี้มันก็ไกลเกินไงไอ้เหี้ย
ให้โอวางจานทิ้งไว้
เดินยังไกลเลย
ให้กูวิ่งได้ไหม
เอาไว้วางจานไง
วางจานเผื่อไว้
เออ
วางจานเผื่อไว้
ไอ้จานก็อยู่ตรงข้างกูเลยกูจะเก็บไว้อะไรอะไรนั่น
จานล้าง
ยิบทำทำไมตาไก่มึงมันเป็นอย่างนั้นวะ
โอเค มันกดร้านไอ้เหี้ยร้านสเต็กแต่ใส่หัวไก่ สเต็กไก่ไง
สเต็กไก่
ไปดีกันเลยพี่
นั่นน่ะเนื้อไก่เนื้อไก่ทั้งนั้นเนี่ยไม่กูกูเรียกลูกค้าก่อนด้วย
เอาจานวางเลยแล้วกัน
ชิ้นเบลอเลย
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะโอ้โหมึงเลอะแล้วอยู่ยังไงอ่ะ
เชฟทำอะไรเนี่ยเชฟ
แต่ อะไรครับ เอาเลยครับสเต็กสเต็ก
โอ้โอ้ไม่โอ้
ใหญ่
medium สเต็ก
ไม่
เนื้อใหญ่เนื้อใหญ่
medium สเต็ก medium เนื้อใหญ่ medium เนื้อใหญ่ medium เอาไอ้สองคนไว้ก่อน เอาพี่ไม่ทันแล้ว
อ้าวเฮียกดไปแล้ว
เอาแล้วนั่นแหละไอ้เหี้ยพี่
โอ้โหแม่งเนื้อใหญ่เต็มเลยสัตว์
โอ้โหเฮีย
โอ้โห กว่าจะสุกไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างนานนี่เฮีย
พี่บอกให้เราก่อน
โคตรนานเลยว่ะ
ออกไปเอายังไงเออแหละ
เนื้อใหญ่อย่างนานเลยเฮีย
เนื้อใหญ่ medium มาก่อนเอาเนื้อใหญ่ medium มาก่อนไอ้เนื้อใหญ่ medium มาก่อน
กลางมากลางมาก่อนเอากลางมาก่อน
เนื้อใหญ่ medium มาก่อนไอ้
กลางมาก่อน
เออเนื้อใหญ่แลน โอ้โหเฮีย
โอ้ยนานจังไงเฮีย
โอ้ยกว่าจะเสร็จ
เอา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 จะเอาเอา well done มาก่อนเอา well done มา
เอา well done well done well done
ก่อน โอ้ยเฮีย
โคตรนานเลย
ทำไมลูกค้ารอแป๊บรอแป๊บนึงครับ
อืม
รอแป๊บรอแป๊บ
ผมไม่นานไม่นาน
แลอันหนึ่ง
หนึ่งนะฮะ
ครับไม่นาน
แลอันหนึ่งด้วยอย่าลืมแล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 อันหนึ่ง
ลูกค้า
เอาไปเอาไปเอาไป
เออพี่มามามาพี่มาพี่พี่พี่โอ้ยเอ้ยพี่ไอ้เหี้ย
ข้างล่างข้างล่างพี่ตีข้าง
เออนี่ก่อน
ข้างล่าง
ล่างข้างล่าง
เออไอ้เหี้ยได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ยป่วย
เราข้างบนหน่อยเราข้างบนหน่อย
เดี๋ยวเดินครับครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เปิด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 เดี๋ยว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 
เอาเนื้อธรรมดา
จานจาน
สเต็กกลางสเต็ก medium medium ค่อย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 ยังยังยังค่อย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 พี่
ของคนสุดท้ายแล้วนี่หว่าเอ้ยยังยัง
มีเดียไปเลยมีเดียไปแล้วมีเดียไปแล้ว
medium ไปเลย รับลูกค้ารับลูกค้า
เออ
เอา medium well done medium well done medium well done
มีเดีย well done
มีเดีย ไม่ดัน
เอา rare ใหญ่อันนึงด้วย
โอบใหญ่โอเค
จานล้างจานล้าง
แรงใหญ่แรงใหญ่
เอาออกไปก่อน
well done มา เอา medium มาเอา medium ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยชิบหายไม่ทัน
medium เก็บไอ้โอมเก็บไอ้โอมไอ้เหี้ย
medium medium ตรง ซ้ายอันซ้ายหยิบไอโอมหยิบไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่เดีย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 ชิบหายไม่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 โอ้
แต่เลย เฮ้ย
หยิบหยิบหยิบ
เอาเชี่ยเอ้ยกูกด
เอา โอ้ยกูงง
ชิบหายแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
กูงง
อะไรอะไรวะเนี่ยไม่ทันแล้ว
แล้ว มันไม่ทันแล้ว
กูงง
ไม่ทันแล้ว
เอาไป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 ไม่เดียไม่เดีย
medium จานมาเร็ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่เดียวิ่งวิ่ง
ทันแล้วไม่ทันแล้ววางพี่แดงเสร็จ
วาง ไม่ได้วางไม่ได้
พี่จะอะไรวางไม่ได้วะ
เยี่ยเยี่ย
อุ้ย
อ้าวชิบ
เหี้ย
ไอ้เชี่ยมึงไหนไอ้สักนิด
หายเลยเฮีย
พี่เจ๊เอาเนื้อไปส่งเอานั่นไปส่ง
จานไม่ได้กูวางไม่ได้ ลูกค้าฝากจานหน่อย
เดี๋ยวรอเซียววิรอเซียววิครับรอเซียววิรอเซียววิกูรอรอเซียววิไอ้เหี้ย
ลูกค้าฟังจานหน่อย
อ่าเร็ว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 ออกเช็ดตามเช็ดตามเช็ดตาม
เร็วเร็วเร็ว
ไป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 
เร็วเร็ว
เอาจานมาเอาจานมาเอาจานมา
เออไอ้เหี้ย หัว ไอ้เนี่ยข้างบนรอไม่ได้แล้วข้างบนรอไม่ไหวแล้วเวดันที่เวดันเนื้อ
ข้างบนข้างบนอะไรโอ้โห
medium เนื้อ medium
โอ้โห
เหี้ย
เนื้อใหญ่ medium
เอ้ยไหนใหญ่พอดีพอดี
เนื้อใหญ่
มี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 พอดี
เนื้อใหญ่ medium มีมีมีเย็นไปหน่อยเย็นไปหน่อย
ทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยกูวางไม่ได้ไอ้เหี้ย
ที่ไหน ลูกค้าฝากก่อน
กูวางไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหเอาเอาตัววางจานเลยแต่
เชียร์เชียร์
ลูกค้าฝากหน่อยลูกค้าฝากหน่อยอะไรวะ
เอาเอา medium มาหนึ่ง
medium อยู่นี่แล้วเนี่ย เหลือจานเนี่ย
ไม่นั่นมัน well done พี่
โอ้ ย
อ๋อไม่
สัตว์
well done เนี่ย
มันไม่ใช่ไม่ได้ไง เฮ้ย
ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้ลูกมือเชฟไอ้เหี้ย ไอ้ลูกมือเชฟไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคิดถึงที่กูตามมาเพิ่มไปแต่ได้
ไอ้เหี้ยกูงงกูงงกูสับสน
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเอ้ยเคาน์เตอร์เขาพี่ขอเคาน์เตอร์เถอะพี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออเคาน์เตอร์มาอันหนึ่งไปวางวางเผื่อไว้
เอามาวางเอามาวางจานไอ้เหี้ยเอามาวางจานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งกูเอามาเอามาพักจานไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยวันนี้เราไปจริงเว้ย
วางจานเลย
เราไปจริง เราไปจริง
หยิบเนื้อใหญ่ไปก่อนเลยครับ
เนื้อใหญ่ไปก่อนเลยเอาเนื้อเล็ก
สองอันเลยสองอันเลย
อันเนื้อเล็กอันนึงอ่ะ
ค่อยๆรับไปค่อยๆรับลูกค้าเลยพี่ค่อยๆรับลูกค้าค่อยๆรับลูกค้าพี่
ผมไม่ไม่ยังไม่ต้องหยิบจานนะจานเอาที่หลัง
เซ็ต well done เนื้อใหญ่
เวลดัน
เนื้อใหญ่น่าจะได้แล้วรับคนนี้ได้โอ้เนื้อธรรมดาเอา rare กับ
เฮ้ย เอาเอาเอาทำไมเนี่ย
rare กับ well done นะฮะอันนี้
เวลดันเวลดันเนื้อใหญ่
เฮ้ย
ไอ้ตีโตเนื้อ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 
ไอโอมไอโอมไอโอมไอเหี้ยไอ้
เนื้อเนื้อเนื้อ
เหี้ย
กูกำลังล้างอยู่ไอ้เหี้ย
ล้างเลยก่อน
ทาง
ไอ้
ล้างไว้ล้าง
นี้ทางนี้
วางไว้ก่อน
ไว้ล้างไว้ล้างไว้
มีจานแล้ว
ไอ้เนื้อ well done ธรรมดา well done rare หนึ่ง
ล้างสิไอ้เหี้ย
เลยข้างบน
ล้างสิสัส
ข้างบนเอาเนื้อใหญ่ rare
จาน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 
โอ
เนื้อใหญ่ rare มีพอดี้ด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
เออ พอดี
นี่
โอ
เอาเนื้อ rare rare
้
ขอเช็คก่อนอบหยิบเอาแลนใส่หน่อยใส่เตาหน่อยแลนใส่เตาหน่อยใส่เตาหน่อย
หนึ่ง rare สอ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 ง
ใส่เตาใส่เตาใส่เตาเลยใส่เตาเลยใส่เตาเลย
rare สองไอ้ลูกมือ
โอเค
เด็ก
เชฟไอ้เด็กฝึกงานไอ้เหี้ยเด็กฝึกงานไอ้สัตว์
แล่แล่ แล่แล่
ทำไมมึง
rare สอง
ง่ายจังไงสัสไอ้เอา
แล่แล่
จาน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 
เอา
จาน
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
จานจานจาน
ไม่ทัน
rare สองเร็ว
โอ้ยเหี้ยพื้นแม่งไงสัส
แล่สองแล่สอง
โอ้ย
rare สอง
พื้นโหลคุยไอ้เหี้ย
แล่อีกหนึ่งแล่อีกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันกระเด็นได้จังว่าไอ้เหี้ย
หนึ่ง
ข้างบนเอาอะไร
เจเลยครับเจเลยครับเอา rare หนึ่งกับ
โอ้โหเนื้อใหญ่ไอ้เหี้ย
เนื้อเนื้อใหญ่หนึ่ง
โอ้โห
เนื้อหนึ่งเนื้อใหญ่หนึ่ง
อ๋อ
กูเอาวางให้พื้นด้วย
นี่มันเข้าไปเช็ดพื้นให้มันดิพี่เฮียนี่เข้าไปเช็ดพื้นมันดิ ใหญ่ใหญ่สอง
เหี้ย
ใหญ่สองโอ้
มีที่เป็น
โอ้ใหญ่อันนึงเอาไว้นะ
ได้
ใหญ่อีกหนึ่งใหญ่อีกอันหนึ่งก่อน
ใหญ่นั้นไอ้นั้นมัน medium อยู่เออเอา medium มาเออ
นั่นแหละเอามามา
medium ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่
สองไป
เราใหญ่หนึ่งใหญ่ใหญ่ชิ้นหนึ่งใหญ่ชิ้นหนึ่ง
เยี่ยม
นิดนึง
อย่าง
อือ
เย้
ละชิ้นอย่างละชิ้น
เอ้ยไอ้เหี้ยเด็กฝึกงานไอ้สัส
แล้ว
สุกเร็วๆสิวะ เย่
โอเคเอาไป ไอ้เหี้ยพื้นแม่งเลยอย่างเร็วเลยสัส
เออ ไอ้เหี้ยน้ำมันสเต็กไอ้เหี้ย อันนี้เก็บเอาแน่น้ำเก็บกินบ้านเลยสัตว์เนี่ยเก็บบ้านเก็บกินบ้านเลยเหี้ย อ้าวเราจะไปเน้นทางไหนดีวะเนี่ย
เอ่
อันนี้ตังเราตังเราเราไม่น่าจะขัด
อ
อืม
มันจะขวาก็ดีนะ ให้รอหน่อยเนื้อเรามันใหญ่
ให้มันรอนานขึ้นเนี่ย
เออขวาก็ดีนะทำให้มันแบบมีคนโฟกัสที่จะเข้ามาเราไม่เน้นกำไรอันนี้
อ่า ถ้ามีคนอยู่ใกล้ก็จะไอ้นี่
ก็ให้พี่ตีไปยืนคุมไง
ขึ้นรถช้าลงถ้าแม่
ให้ผีให้พี่ตีกลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่ข้างหลังไม่ใกล้ ไม่ค่อยใจเย็นๆเนี่ย
เขียนกันไปขวาไป
ผีหลอกวิญญาณ ไม่ได้กดเฮีย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้วอลเปเปอร์อะแป๊บนึงนะกูขอดูหน่อยกูมีอาวุธลับมาเมื่อกี้
โอ้ย <coughs>
นี่ไงแดนเจรันฮอปเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
กระดูก
กระดูก
กระดูกมาเลยเฮีย
นึกว่าแบบกูอะไรแบบใช้จิตวิทยาสีเหลืองแม่งแบบกระตุ้นความหิวคนแม่งยิน
แต่เราไว้
<laughs>
กระดูกไอ้เหี้ยแต่มัน
ห้องครัวเลยสัตว์
กระดูกเลย
กระดูกไอ้เนี่ย
อันเนี้ยห้องครัวเฮีย
นี่มันห้องครัวร้านกู
<laughs> ยัดไป
ลูกค้าลูกค้าลูกค้าเบื่อก็ปาเป้าไปก่อน
ป่าเป้าร้านกู ลูกค้าเบิกกระปาเป้าไปก่อน
วางไว้ตรงหัวลูกค้าวางไว้ตรงหัวลูกค้าเฮีย มึงก็ขา
<laughs>
ค้ามึงรีบกินเดี๋ยวนี้เลยต้องกดดันแล้ว
มึงเป็นไงไอ้เหี้ยมาไป
อ่าไปถึงเตาเตาแดงเอาไว้ไหนดี
เอาไว้ที่มึงแบบเอาไว้มึงใช้ได้ไอ้เหี้ย
ใช้บ่อยๆที่ใช้บ่อย
เอาไว้ย่างเนื้อใหญ่อ่ะ
ๆเออตรงนั้นอืมเอาไปแบบคิด
อืม
ก็เอาไว้ตรงก็เอาไว้ฝั่งตรงข้ามเอาเนื้อเอาใหญ่เอา
ว่าได้ไหม
จานมันเหลือเนี่ยยังไงตอนนี้
เตาใหญ่ไว้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ปัญหาคือเตาใหญ่มันมัน
จานน่าจะเหลือป่ะ
มันไอ้นี่ง่ายนะอย่าลืม
ไม่ก็ให้มันเฝ้าเนี่ยไงก็ให้มันเฝ้าไปเลย
ต้องต้อง
เอา
แต่ว่าเนื้อใหญ่เนื้อใหญ่มันสั่งมันก็สั่งทีนึงก็นี่ไงก็เอาไว้
อะไรวะละ
อ่าได้ได้
ตรงข้ามแล้วให้อบย่างเนื้อใหญ่ให้
ทำนานอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้นั่นมันแต่มันน้ำไฟแรงมากนะพี่
มันเร็วเร็วเร็วคูณสองอ่ะ
อืม
เออมันต้องเฝ้าย่างทีนึงมึงต้องจ่อเลยอ่ะเออ
ต้องระวังหน่อย
อืม
ไปเปิดร้านกันดีกว่า
ปึ๊บ
ลูกค้าครับ renovate ร้านใหม่แล้วครับลูกค้า
โอ้โห
ไฟฟ้าด้วยสีฟ้าเลยไฟ
สีฟ้าเว้ย
ลูกค้าครับ
วางไว้กันใครจะใช้ก็ค่อยมาเอา
<laughs> ใช่เข้ามา
ลูกค้าครับเอาอะไรครับลูกค้า
อะไรลูกค้า
ตัว medium
ใหญ่
โอ้โห
สองครับ
สอง
เหี้ย
มีเดียม
ใหญ่ใหญ่ medium สองครับใหญ่ medium สอง
ใหญ่มีเดียมสองนะ ไอเอานี่ไป
ไอ้มึงไอ้มึงวางไว้อย่างงี้กูจะเก็บยังไงอ่ะเนี่ยกูจะเอาไงวะ
เอาไปเก็บเข้าตู้ก่อนนะเอาไม่ได้เฮียมันมันนี่แล้ววะ
ตายแล้วครับ โอ้โอ้
โอเคไปเลย
ปุ๊บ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 
เอามามามาอีก
medium
โอ้ย
อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
สองครับ
ผืนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
medium สองนะครับเก็บของนะฮะล้างจานนะฮะเอาเอาใหญ่ใหญ่ well done หนึ่งนะฮะกับสเต็ก well done หนึ่งครับผม
โอ้
ได้เวลดันหนึ่ง
สเต็กธรรมดา well done
ใหญ่เล็กเวลดัน
เวลดัน
ใหญ่เล็ก well done
อี
ข้างล่าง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 
ใหญ่เล็ก well done เร็วๆอันนี้แลอันนี้แลเร็วเร็วเร็ว
ยังยังยัง
ทีนึงเออ
เร็ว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 ไป
ไปวางไอ้ไปวาง
แล้ว
ไป
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป เร็ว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 กินเร็วเร็วกินเร็วกดรัวๆแล้วกดรัวๆกดรัวๆเฮ้ยชุบชุบเชื่อ
เอ้ย เฮ้ยชิบชิบ
ไม่ไม่ทันเด็กก็ไม่ทันเด็กแย่คุยแลมาหนึ่งแลมาแลมา
ไม่ทันอยู่ดีอะ แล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 
โอ้ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย กูบอกเลยพักเนื้อไม่ต้องอืดเหี้ยไม่ได้เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย
มันไม่มีที่วางไอ้ยิ้ม
เหี้ยมันเต็มไปหมดเลยไปยิ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจ๊งอีกแล้วไอ้สัตว์